แล้วใช่ไหม พนม
โดยการนำของท่านนายกแสงสุภรัตน์นะคะแล้วก็
หาเครื่องมาแล้ว ขอให้ยืนขึ้นนะครับดูลูกดูหลานอย่านั่งดูนะครับอย่านั่งดู
ไอ้หนูขยับออกนะเด็กๆนั่งลง
พูดถึงความเตรียมความพร้อม ในการดูการชม
ครับสัญญาณไฟมาแล้ว เป็นสัญญาณบอกว่าปีนี้บั้งไฟตะไลสองล้านสองด้วยครับ ว่า บั้งแรก เวลาที่ จุดแล้วจุดได้นะครับ
หยุดนะครับ
แต่ก็วิ่งเข้าสู่บังเกอร์
ทางบั้งไฟสิทธิ์ครับพี่
สี่ร้อยโลวิ่งด้วย
สี่ร้อยโล
เอาแล้ว
อ่า ดู อ่าผู้ใดอยากเหี่ยวกับเหี่ยวตอนนี้เด้อ ช่วงเขาแหนี่เขาเพิ่งดอก
แทนแรงอยู่แถวลูกเล่นหรือว่าตัวเที่ยเขาอยู่ต้น
บรรยากาศนะครับดูดูบั้งไฟนะครับกลางหรือยัง
ร่มกลางสมบูรณ์ครับ
ล้มเมาซะเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ล้มใส่พิสิทธิ์ล้มใส่พิสิทธิ์
โอ้โห ปีหน้าเจ้าก็ได้เฮ็ดอีกคือเขา Amazing พูดว่า ล็อกเก็ต
ช้างกลางนะแล้ว
ปีหน้าช้างกลางช้างคำ Look at two minutes. Perfect, perfect. สุดยอดสุดยอด
ก็เคลื่อนเข้ามาเลยนะครับสำหรับบั้งไฟตะไลแสน
เป็นยังไงครับพี่น้อง สุดยอดนะครับถ้าสุดยอดขอเสียงปรบมือให้สิทธิ์ครับพี่อีกสักครั้งหนึ่งครับผม เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับทีมงาน
มาเลยนะครับขอสวัสดิ์เขียวฮัก
โอ้ลงพอดีเนาะ ดูบั้งไฟด้วยนะครับยังไม่ลงนะครับ
ร้อนกระโดด
ไม่ทอดไปหมกเลย
โอ้ย แดดป่านนี้
เลนหนึ่งฮ้อนกว่านี้เลยเหรอ
ไฟเขายกเร็วดีเนาะ ไฟที่ช่วงนี้ยกเร็วเลย
มาตรฐานเขาไฟ
ค่ะพี่น้องท่านใดนะคะอยากจะร่วมสนับสนุนการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมภูไทยบั้งไฟตะไลล้านนะคะก็มาร่วมการสนับสนุนได้ตรงนี้กองทุนกลาง ซึ่งตรงนี้รายได้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานในครั้งนี้นะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นกองทุนบั้งไฟตะไลล้านต่อไปนะคะในการจัด ในทุกๆปีนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนทุกๆหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ต้องขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ทุกหน่วยงาน ที่ร่วมกันสนับสนุน มาถึงแล้วมาบุญประเพณีบั้งไฟกุดหว้าก็อยากจะร่วมสนับสนุน ทุกปีที่เรามาร่วมงานก็ได้มา ช่วยกันสนับสนุนคนละเล็กคนละน้อย ให้ทางผู้บรรยายประกาศชื่อให้ ก็เรียนเชิญนะครับอยากจะได้เสื้อ เสื้อ ที่ระลึกของบุญบั้งไฟก็
ครับว่า ทางลำดับต่อไปเป็นบั้งไฟตะไลสองล้าน ที่จะจุดลำดับที่สองปีนี้ มีชื่อว่าเทพเรา ให้สัญญาณไฟนะครับ
ปีปีปีนั่งลงปี
อีกสักครู่ ก็จะทำการจุด กติกามีอยู่ว่า อนุญาตให้ท่านหมุนบั้งไฟได้ อนุญาตให้ท่านหมุนบั้งไฟได้ จุดแล้วครับท่าน หมุนบั้งไฟให้มันมีการทรงตัวที่ดีแล้วก็วิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับ ควันขโมงโฉงเฉง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ร่มเจ้านะ
รู้ไหมว่า ขึ้นได้สูง ทางกำนันมาจากพม่า
ชอบใจ
สุดๆนะครับ
พูดพูดออกมา yes yes ก็แสดงว่าสะใจมากนะครับครับ
เห็นไหมเหรอ อันทีมงานเด็กอยู่หันกับล่างเธอกับไปได้เรื่อง ล้ม
ล้มไม่สมบูรณ์นะครับ
เกือบจะสมบูรณ์
ดูบั้งไฟนะครับดูบั้งไฟล่มล่มไม่กลางนะครับ
บ่มีโอกาส
ล่มไม่ขาดนะครับ พอ
ไม่เป็นไรครับ
แงนดูแล้วก็ค่อยๆขยับนะครับแงนดูแงนดูแงนดูทุกคนนะครับแงนดูบั้งไฟทุกคน
ขาดหมูหนึ่ง
การขึ้นก็ทำให้เราภูมิใจแล้ว สำหรับร่มนั้นเราเป็นทำให้เราภูมิใจในระดับที่สอง
ขาดหมูหนึ่งขาดหมูหนึ่ง
มันไม่ขาดเราก็ดีใจลำดับที่หนึ่งก็พอ
ปล่อยว่าแล้วอาจารย์ว่าใช้ร่มเก่าปีที่แล้ว
ไม่ไงนั่งลง
นั่งนั่งลงเลยครับนั่งลง
พ่อพ่อพ่อนั่งลง
ล่มโอเค ล่มกลางสวยงาม อ้าวเดี๋ยวผมจะถอยมาดูระดับความสูงของบั้งไฟ นี่คือเลนคูณหนึ่ง นี่คือเลนคูณหนึ่ง อ๋อซูมจริงจอเอาไว้หอมได้ซูมจริงจอ โอ้ สองหก โอ้สวยงาม ตกมีไก่แล้วเป็นอันนี้น่ะ ลงแถวนี้ละ ตกแถวนี้แล้วพี่ไก่ ดูบั้งไฟด้วย
ต่อคิวเลยนะครับลำดับต่อไป หางแดงนะครับเข้าต่อเลยนะครับหลังจากบั้งไฟบั้งนี้ เรียบร้อย ครับลงหรือยังครับ
หมดแล้วบ่ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ
หืม
หมดไป
อย่าเพิ่งออกมานะครับ
บั้งไฟสิบล้านเลยนี่
เพราะว่าเรายังมีไฮไลท์อีกหนึ่งบ้าง แต่จะอยู่เป็นบ้างสุดท้าย
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใคร
หาโมงกว่าหกโมง
ก็สนใจเล่นนะครับสำหรับทีมงานดาบอะไรหอมแล้วก็ ซุ้มสีทอง
อ้าวถอยกลับมาครับถอยกลับมา พ่อบ้านแม่บ้านให้อภัยแล้ว <laughs> ยังไม่ลงนะครับยังไม่ลง โอ้ของใหญ่ทั้งขึ้นดีนะ ทั้งใหญ่ทั้งขึ้นดีบานี่ห่วย <laughs> ของใหญ่สร้างขึ้นเป็นเอาวันก่อน เออ ใหญ่สร้างพักของใหญ่ลุงลงภาษาเนี่ย ลงถึงปลายไม้แล้วนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับ ประกาศ ประกาศ
มันเมื่อยเนาะชอบเราอาบน้ำสระหัวแล้ว
ย่างเบิดมือ
มีแต่ยางหนังแต่ว่ามันก็ชอบเราเอสบู่แล้ว
ซุ่มพยาน ซุ่มบ่เคยเห็นมันแตกคือซุ่มพยาน
บางนี้คนน่ะ ที่เลือกขนาดเลย เออที่เลือกตรงนี้ คนเป็นหลัก โอ้ยโอ้โห
มาชม
พี่ลึกแห้งคุณอ่ะ
ด้วย
พี่ลึกพี่ลึก
ปีหน้าเอาคอนเสิร์ตมาลำลงต่อรถเดี๋ยวมาแรงตรงนี้ฮะ
เข้าเข้า
อาลีได้
เลยเนาะ
โอ้ได้การ
เดี๋ยวเราเป็นเจ้าภาพเบอร์เลย หมอลำจริง
มาแล้ว
หมุนได้นะครับหมุนได้พอเข้าที่แล้วก็ขอให้ท่านเข้าสู่บังเกอร์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในถนนไม่เข้าบังเกอร์เลยครับ ครับสำหรับท่าน
โอ้นี่แหละคนตัวใหญ่อันตรายแห้ง
เขาไม่เคยเห็นมันแตกที่คนตายดิ บ่อยากเลย แต่ว่าเหมือนมันเข้าสู่แล้ว เอาละครับตอนนี้ บั้งไฟตะไลเสียบล้าน งามแล้วแบบนี้นะ
เฮ้ยมันคือเป็นน้ำแล้วมาแม่มาเบิ้งแม่
สุดยอดสุดยอด บังลมบังลมกลางว่าหลบวันนี้นะ ลบกลาง
แล้วปรบมือ
ของแท้
สมบูรณ์ ใช่บั้งไฟ ฟ้าพญาแถน
ของแท้
ประกาศสักดาต่อสายตาของพี่น้อง
ขึ้นสมบูรณ์ลงสมบูรณ์
โอ้ บังสุดท้ายป่ะจ๊ะนนท์
อันนี้ถือว่าเป็นบังสิบล้านที่ขึ้นสมบูรณ์แล้วก็ลงสมบูรณ์
เออ เออแต่ก็มีแต่ก็แต่ก็งามได้แต่ก็งามได้งามงามได้
งาม
นี่อยู่ข้างกันงามนี่
อันนี้เยอะแหละ อันนี้ผู้บอก
<laughs>
คนที่ยืนเฮียงข้างคอยนี่
ว้า
เพิ่นเป็นคนที่เป็นนางงามอมตะวัดกุบาเด้
กุบา
แหม
อมตะใช่ไหม
อมตะเด้
เอาเคยเป็นอันนั้นแบบไหนเหรอ ที่ดาวที่ดาวไทย
อ๋อ ไหน
สำหรับท่านผู้ชมนะครับ
และก็ยังงามอยู่ ผมก็ต้องสิ่ง
ที่ดาไทยนานาชาติ
มาหลายสมัย มาปัจจุบันนะครับมันจะได้
เบิร์จี
ถ้ารถดีก็ให้เกิดพร้อมกัน
เออซับเฟอร์เข้ามาอมตะนั่นคือตลอดไป
โอ้โห
เคยหรอ
สุดยอดนะครับ ทุกค่ายทุกบ้าน
มาซับเลยเนาะบ้านเขาคือมาซับซับแต่ว่างามโอ้ยเอา อันนี้บังไฟตะไลนี่คือเหมือนแล้ววันนี้ เหมือนแล้ว
นี่ท่านเบิร์ดตะไลแสนกันเลยจุดไปอีก
และการที่มาบาง
อีกบาง
อีบางหนึ่ง
เหลืออีก
เทพเทวา
บางใหญ่บางหนึ่ง
นะครับเตรียมเข้าไปเลยครับเตรียมเข้าไปเลย
เอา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 รอถ้าเบิ้งอีกบางหนึ่งทุกคนเลยจังแตะนี่กันแต่ว่าคนคนนี้ก็เริ่มเริ่มมือละ
โอเคครับผม ได้ชมแล้วว่า
กับข้อหาสิ
บั้งสิบล้านที่ท่านจัดสรรงบประมาณให้ ท่านถือว่าทำให้ผิดหวังไหมนะครับ สวยงามไหมนะครับท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดครับ รู้สึกในใจท่าน นะครับเพื่อกำลังใจให้พี่น้องของเราครับ
ครับก็ รู้สึก หนึ่งรู้สึก ออกมาจากปาก นั่นก็คือขนลุกสู้นะ ขนลุกสู้เนี่ยท่านพิธีกรเห็นไหมครับขนผมลุกหรือเปล่า อ้าวท่านตอบสิลุกไม่ลุก
ครับลุกทั้งขนและคน
นี่อายุหกสิบเลยนะยังลุกอยู่นะ ที่ลุกก็เพราะว่าเห็นถึงความอัศจรรย์ ของบั้งไฟ ตะไลล้าน ของกุดหว้าแห่งนี้ นะครับดังนั้นผมเองเนี่ย สักสองเดือนที่แล้ว หรือสามเดือนที่แจ้งงบประมาณกรรมาธิการ ในเรื่องงบนี่แหละการท่องเที่ยวการส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมต่างๆภายในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขาบอกจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีตั้งงบเรื่องนี้เยอะมาก ขอ ขอตัดหน่อยเขาก็เลยตัดไปสักประมาณ